แข็งแรงแข็งแรง เรียนดีๆ เป็นคนดี ไม่มีพ่อไม่เป็นไรกูเดี๋ยวกูเป็นพ่อเอง
ขอบคุณค่ะ รักพ่อ
หลังจากที่เมรีคัมพีร์อุ้มลูกน้อยน้องมโนรา มากราบคุณตาปูพงษ์สิทธิ์ บอกเลยว่าความน่ารักน่าเอ็นดูก็ทำเอาคุณตาหลงหลานสาวคนนี้หนักมาก วันนี้แอดขอรวบรวมโมเมนต์คุณตาคุณหลานที่น่ารักมากๆมาฝากกันค่ะ
คอแข็งเลย
แข็งแล้วค่ะพ่อ
ให้ดีๆ เดี๋ยวก็สำลัก
เดี๋ยว
โอ้ย พูดดี
เขาก็พยายามที่จะแบบจับเองอยู่ เก่งมากลูก
ๆเนี่ยเขาเรียกเลี้ยงเด็กจริงๆเขาเลี้ยงเด็กผู้หญิงสาวๆอย่างเงี้ยเลี้ยงเด็ก
อ้าวพ่ออย่างเงียบดิพ่อต้องสู้นะ เงียบเลย ชนะเดี๋ยวหัวเราะชนะ
น่ารักจัง หลาน
เอาไม่นอนหรอก นอนข
เขากินเร็วมากเลย
ำใช่ เก่งมากป๊าป๊าเก่งมาก
สิ เนาะเนาะเนาะ คุณโน ทำไมหน้าตาตื่นเต้นอย่างนั้นล่ะลูกหืม
ผวาแบบ
โอ้หน้าตาตื่นตระหนก หน้าตาตื่นตระหนกมากเลยอ่ะ นะลูก หน้าตาตื่นตระหนกมากเลยอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะใครอุ้มอยู่ ใครอุ้มอยู่ลูกใครอุ้ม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  เอ๊ะ ตา เล็ก ตาหนาก็ใครอุ้มก็ได้ นี่เหม็นน้ำลาย
อื
ทำไมมีแต่เปียกๆมีแต่น้ำลายอ่ะ
ม อืม
เก่งเนี่ย
ลูกพี่พี่ยังไม่เคยอุ้มเลย นี่ผมเป็นคนกลัวแบบกลัวเด็กเล็กๆ
โอ้หน้าตาตื่นตระหนก
เอาโนอ่ะ
อย่าทาง
หน้าเหมือนกันมาก
เป็นภาพที่น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้กลายเป็นว่าคุณตาติดคุณหลานหนักมาก แล้วน้องมโนราก็น่ารักขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมคุณตาปูถึงได้แวะเวียนมาหามาป้อนนมมาอุ้มได้ทั้งวันเลย